อ่ะโอเคทุกคนตามสัญญาวันนี้นะพี่จะมาแจกเจ้าฮิวไนท์แล้วกันนะตอนนี้พี่คงจะ stream อยู่มั้งแต่ว่าการแจกฮิวรอบที่ห้าครั้งนี้นะมันจะแปลกกว่าชาวบ้านนิดหน่อยก็คือมาเร็วปิดเร็วก็ถ้าสมมติพี่ทิ้งลิงก์หรือว่าเออปล่อยคลิปนี้ไปปุ๊บอ่าพี่จะปิดใน stream เดี๋ยวนั้นเลยอย่างเช่นพี่เปิดไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสิบนาทีเนี่ยพี่ก็จะปิดเลยทุกคนอ่าพี่แนะนำว่าให้ทุกคนมารอใน stream นะพี่อาจจะเปิดคลิปนี้เป็นสาธารณะหรือว่าไม่เป็นสาธารณะก็แล้วแต่พี่ละกันพี่อาจจะเปิดคลิปนี้แบบไม่เป็นสาธารณะก่อนแล้วก็ค่อยเป็นสาธารณะแทนนะทุกคนอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ก็ต้องรอดูกันอ่ะงั้นก็สำหรับใครที่อยากได้เจ้าฮิวตรงนี้นะให้ทุกคนลงชื่อเข้ามาในคลิปนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวพี่จะทำการใส่หมายเลขเข้าไปในคอมเมนต์น้องๆทุกคนเลยส่วนวิธีการเล่นก็ให้ทุกคนลงชื่อแอดเท่านั้นแล้วก็ลงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะทุกคนถ้าสมมติพี่เจอพี่ขออนุญาตลบคอมเมนต์ทิ้งแล้วกันนะงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละฮะ สมมติยังไม่ได้แล้ว